แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ 10 กรกฎาคมมาอัปเดตสภาพอากาศกันนะคะ ในช่วงนี้ตั้งแต่ 9 ถึง 14 กรกฎาคม ฝนจะตกหนักถึงหนักมากเกือบทุกวันยาวนาน 6 วันนะคะ กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศกรมอุตุฉบับที่ 7 แล้วนะคะ ฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทย และคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามัน มีผลกระทบถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนี้ สภาพอากาศวันนี้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันเพื่ออัปเดตข่าวใหม่ๆนะคะ ในช่วงวันที่ 10 ถึง 14 กรกฎาคมนะคะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรง พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ประกอบกับร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนทำให้ไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้น โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ มาดูจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบนะคะ ในช่วงวันที่ 10 ถึง 11 กรกฎาคม ไปเริ่มกันที่ภาคเหนือ แม่ฮ่องสอน ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก ตาก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ภาคกลาง นครสวรรค์ อุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม กรุงเทพ และปริมณฑล ภาคตะวันออกนะคะ นครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง ไปต่อในช่วงวันที่ 12 ถึง 13 กรกฎาคมนะคะ ภาคเหนือ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก ตาก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง นครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สิงห์บุรี อยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม กรุงเทพ และปริมณฑล ภาคตะวันออกนะคะ นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล และในวันที่ 14 กรกฎาคมนะคะ ภาคเหนือ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก ตาก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ขอนแก่น ร้อยเอ็ด และอำนาจเจริญ ภาคกลาง นครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง อยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี กรุงเทพ และปริมณฑล ภาคตะวันออก นครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง และสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน จะมีกำลังแรง โดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง 2-4 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตร บริเวณทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง 2-3 เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนล่างทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสำหรับเรือเล็ก บริเวณทะเลอันดามันตอนบน ควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ 10 ถึง 14 กรกฎาคมนะคะ และขอให้พี่น้องประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา สามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา www.tmd.go.th หรือที่ 02399 4013-12 และ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ อัปเดตสภาพอากาศวันนี้ 10 กรกฎาคมยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ